สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น เกม แล้วใจวันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกมไอเดี๋ยวเกมในเวอร์ชันเก่า แต่ จะ แต่จะใช้ผมจะใช้แบบไม่เหมือนไอช่อง ช่องไอคนนั้นใช่ไหมอ่านั่นน่ะผมจะ ไอ้นั่นน่ะมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพิมพ์ I the horror game นะครับ หรือว่าพิมพ์พูดเข้าไปเลยได้ได้ ไปเลยวะเฮ้ย อ๋อ มัน ก็เปลี่ยนแปลงขึ้น ตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์ใหม่นะครับ เอ้ย ตอนนี้ใช้โทรศัพท์นี้ เกม เปิดภาษาแป๊บ สองจุดสาม นะครับ สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองจุด อย่างนี้นะเอออ่าไงพิมพ์ อย่างนี้
ไอ้นี่หายไปเลยนะช่อไอ้พานเนี่ย ไม่ตายหรอก
ตอนนี้สองอย่างสมมติอันนี้นะ อันนี้นะครับ อันนี้ up to download up to down เราไม่ได้ไปสนใจมัน เอานี่เลยนะครับ อันอันคู่นี้ นี่นะ กดดาวน์โหลด เสียงผมอาจจะพิเศษหน่อยนะครับ ก็ ตอนนี้อยู่ ข้างหลังคาครับ เฮ้ยผมได้นั่งผมพูดเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ อยู่ตรงนั่งตรงบันไดอยู่นะครับ ไม่ตกหรอกครับ อันนี้พอนี้โพ่งอ่ะ ใคร เนี่ย ถ้าแบบ ดาวน์โหลดเสร็จสมมติกดเปิดเลย เราแป๊บนึงนะครับ ติดตั้ง ก็แบบ อ่า อ่า เอาไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้ว ลบอ่านนี่ก่อน นี่นะ เอ๊ะ เหมือนไอ้ช่องนั้นเลย โธ่ นี่นะเออกดเข้าไปข้างในมันจะมี ทำอีก เครื่องลงมา
อ๋อข้อนี้ได้
อืม แป๊บนึงนะครับ โอเค ตอนนี้ผมทำการดาวน์โหลด again ดาวน์โหลดอีกครั้งนะครับ ไฟล์แต่ละ ตายก็จะไปรู้เล่า
ก็บ้าไปกับลูก
ชอบผมก็ต้องไม่รู้จะว่าไปแบบตั้งเอฟได้
บ้า
เราต้องอ่านหนังสือให้อ่านหนังสือ
อ่าเปิดนะครับ
ทำไม่ได้เลย
แค่นี้นะครับ เราก็เล่นได้แล้ว
เราต้องทำไม่เป็นเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
บ้าอะไรทำอะไรของมัน
อ่านง่ายนะ
ทำให้กูฝังใจงมงายกับของพวกนี้มันมี
ก็อาจจะมีการผิดปกติ
มันไร้สาระไอ้ช่อ
ทางถูก เรื่อยๆตอบปกตินะ
เก่งเรื่องเรียน
ใช้คอมพิวเตอร์เลยเพื่อน
เอาสมมติ
แค่ก็มาเรียนเสร็จได้ได้ออนไลน์
ปรับดังขึ้นมานิดนึงก็ได้นะ เล่นได้ตามปกตินะเออยี่สิบวันนี้ผมไม่เอา แบบก็มีแค่นี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามแต่ไม่พลาดกันบอกเราสวัสดีครับบ๊ายบายนะ